กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศ พบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ๋ยเมื่อนี้ออกเดินสายเดินทางอีกคือเก่าเนาะ บรรยากาศยามบ่ายๆพี่น้องเอ๋ยตอนนี้แดดแห้งๆไปกระบอกต้นกล้าพี่น้องยังพอน้องไอคิว
สบายดี คำหนดก็ว่าเจ๊คุ้ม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 
ไม่ไม่ไม่ เอาดีๆเอาดีๆ ไปละจ้าทุกคนโอ้สิไปไสพี่น้องเอ้ยยังบ่มีจุดหมายเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พูละแม่อัน แม่น้องแก้มบุ๋มกับน้องหนัดไปก่อนแล้วเพิ่นสิพาซิ่งทางใดล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปนำเพิ่น น้ำมันก็แพงพี่น้องออกออกบ้านดูช่วงนี้ แล้วสิพากันไปใส่ ทางกับวิทย์บ้าน
มีแต่คุ้มทาง
ทางก็มีแต่คุ้มมาสันบ่ต้นกล้า ค่อยไปค่อยมาเด้อ
จักสิพาปลาสนีลงคลองเจ้าได้เด้อ
ไม่คันมีผู้บ่าวน้อยก็จะเพิ่มผ้าลงได้เฮ้ย ให้แต่งแซวผู้บ่าวน้อยก็
ลงคลอง
บ่แม่นว่าเห็นผู้บ่าวน้อยเลยพาป้าลงคลองโอ้ยเขาสิกบหนีพุ่นละ โอ้ แม่น้องแก้มบุ๋มกับอันสาวนาด กับน้องนาดไปก่อนพี่น้องผม อิลิอิลิตอนนี้ก็ออกห้วยม่วงพี่น้อง ห้วยม่วงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต บ้านเขาอยู่กลางกลางพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องดู ปานัดน่ะขี่ไว้ไว้พี่น้องเอ้ย
แม่สัตว์ตัวตัวถ้าจะบ่ทัน
ขี่ไว้อี ถ้าผู้ใดขี่ปานัดนี่เนี่ยรับรองว่าได้ปวดตับพี่น้องตับแตก
คือสิคือสิ่งแท้เนาะ
ซิ่งซิ่งเลย
โอ้จักเราสิหาไปใส่เด้อต้องไปเบิ่งว่าเราสิหาไปใส่
ขี่ได้กับปวดตับ
มาและจ้า น้อง หาก็ว่าทางดำพี่น้องเอ้ย ขี่ขึ้นไปทางอีวีวีนี่บ่ต้นกล้าเดี๋ยวไปทางไหนนี่น่ะ บ่ ขี่ขึ้นไปทางนี้วีวีเลยพี่น้องเอ้ย ไปแบบนี้อยากขึ้นสิไปบ้านบ่ตายบ่สิไปยังบ่ายเนาะ ฮะ ไปทางนี้คิดคิดว่าจะขึ้นไปบ้านบ่ตายเนาะหักจักสิไปยังแม่นบ่เนาะ บ่ายโมงนะได้พี่น้อง
ขี่ไปเลยจะเกิดใส่
ขี่ไปเรื่อยๆว่าซั่นบ่ต้นกล้าว่าพี่น้องจักเราสิพาเขาไปใส่ ตอนนี้ฮะก็มาฮอดบ้านน้องนกเขียนเนาะ เลยขึ้นไปทางนี้ก็บ้านบุ้งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปทางยากตลอดดอกพี่น้องจะนักไปทางแดงคือเก่าเนาะ ไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเป็นขั้นตอนเนาะ โอ้ ว่ากินหลงโม่มาเลย อ้า หมวกเฮียหมวกเฮีย หมวกว่าต้นกล้าเฮียพี่น้อง เพิ่นสิ่งดูหลาย เก็บเลยจ้า ห้วย ห้วย หมวกเพิ่นเฮีย มันล่มนะอารมณ์พี่น้องเอ้ยขี่รถไปแล้วมันล้มหมวกมันก็เลยเหีย เออแป๊บเดียวพูดออกหนัดหัวควันบ่าวต้นกล้า ฮอดพุ่นแล้ว โอ้ ซิ่งเป็นซิ่งเลยจ้า
เนาะเอ้ย เร่งรถโอ้ยสิ่งเป็นสิ่ง โอ้ มีคน
สบายดีเด้อสุขุสุคน
เป็นสิ่งโอ้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง เจ็ดโมงมีไพ่ถ่าไพ่เลย
อัน ตับแตกอยู่บ่
ครับ
เอ้ารถตุ่นคุ้มเฮงพากันซิ่ง ตับแตก ระยะตับแตกพี่น้องเอ้ยโอ้ย
คือไว้เอลี
มีคนขับรถไว
ขี่ดงเด้งดงเด้ง
ตอนนี้มาหอนพี่น้องมาหอนพี่น้อง
เบิ้งยายเราเห็นยังเนาะ
ก็ไปส้มกันเลย
ยายเห็นยังยาย บ่ได้เกี่ยวข่าวบ่ โอ้ มันนี่สิคน มาตายมาแล้วแต่ดง โอ้
สบายดีปะลุง
พากันกินข้าวพอดีเลยแม่นบ่
ก็มา
เอาฮากะมานี้ อืม อืม ไม่ไหวใช่ไหม ฮะ
นอนเลย
ให้ให้ให้เอิ้นรถตักตึ้งอยู่บ่
สวัสดีพี่น้อง
อืมน้องเพิ่นไปดง
เนี่ยนะหมักไผ่ นี่หมักยาง
ให้ให้
นี่
อืมอันนี้บอกเขาเอิ้นบางอย่างนะ
นั่น นี่แหละ
เหลืองๆนี่ มันเป็นอะไรแซ่บบ่
ชิมเอา
ซิมเบิ่ง
แล้วหมักยางแล้วหมักไผ่
อืม อืมนั่นแล้วแหละเนาะใต้ ยังแต่ใส่บ้านประตูแม่นบ่
แม่
พี่น้อง เออบ่อนนอนบ่อนอยู่อาศัย เขาตัวสิเลี้ยงไว้ในใส่ อืมเลี้ยงไว้ประมาณนั้นเนาะ
แม่เราใส่บานประตูแล้วเราก็อัดประตูไว้
อืมแม่นความ
<coughs> แต่ที่เขาจะใส่ตะหนาวเขาเมียดเขาแล้วฝนมันสีสาดเข้ามาใส่เขา
แม่นความ
ก็เลยใส่แต่อันนี้
บ่เฮาเฮาไว้ทางนี้เฮานอนพี่ก็ได้
อืม
เนาะ อืม เพื่อนเพิ่นแล้วนะพี่น้อง เหลือทางหน้าทางหลังล่ะ บ่อนอยู่อาศัย
มันเย็น เลยนอนเลย
อืม มันเย็นได้ทางต้นผ้าอะไรเนี่ยเอาออกเยอะ
ที่ตัดออก
หึ
ที่ตัดออก
เอาออกมายังเจิงวะ
ตัดออกสองต้นตัดออกไปสอง
จะออกไปสองเลย
แม่
อืมแต่เสียดายเนาะพี่น้อง เพื่อสิปลูกได้ เพื่อสิปลูกได้ประมาณห้องคอยได้ต้นพร้าวนี่
อืม
ปลูกได้หลายปีแล้วมันบอก
หาปีเลย
ป้าด
สิเป็นหมากเลย
เอาออกยังเต็งว่ะ
โอ้ยเสียดายอ่าเสียดายกับมันไกลเกินผล
มันจะขึ้นสูงอยู่ว่าแต่ว่า
สูง
อืม
เดี๋ยวมันตกใส่เฮือน
เนาะ
อืม
ยันหมากมันตกมาใส่สังกะสีเห็นไหม
แม่นแม่
พอมันอยู่ติดโพด
อันตราย
แม่น
เบิ่งหมากกัน หมากไข่พี่น้องเรื่องหุ่นป๊อดหมากไข่
มอนไข่
หมากไข่เรื่องหุ่น
อ๋อ มัน
ป้า
มันมีหน้าเฮือนผม
อันนี้หมากยางนะ
แม่นแหละ
โอ้พี่น้องอันนี้เป็นหมากยาง
ไม่ได้เคยกินหมากไข่พี่น้อง
กินนั่นกินอะไรมันหมากยาง
ข้างในมันอ่ะ
คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องตอบมาในเคยเคยกินหรือบ่เคยกิน รสชาติมันสิหอมหวานแซ่บแซ่บเลย หอมหอมหมากไข่นะ
อืม
ผู้ใดบ่เคยกิน และกินเบิ่งเด้อพี่น้อง
ปลาตัวพี่น้องหมากไผ่
กินเบิ่งเลย
โอ้อยู่ตัวนั้นก็มี
แต่ว่ามันบ่แซ่บ
เป็นอะไร
ตัวว่าแซ่บบ่
ย่างอะนะ
อืมอันนี้เป็นหมากยาง
บ่เคยกินบ่กล้าบ่เคยกินยันเบื่อ
ชิมมึงด้วยค่ะ
โอ้
ยันเบื่อ
บ่สิกินให้เบิ่ง
อันนี้ได้เคยกินอยู่นี่
เบิ่งเบิ่งสิกินให้เบิ่งปิดกล่องมา อุ้ยเดี๋ยวคือหำ
ส้ม ส้ม
สม ได้กินแบบหวาน
<laughs>
กินแบบหวานๆกว่า อืมหวาน
กั้นใจบ่
หวาน หวาน
อืมต้องเอาเกลือมากินกับมันจังโอเค เนาะ
ก้อยแจ่ว
อืมก้อยเจียว ว่าตาเจ้าก้อยแจงแจ่วแซ่บ น้องบิวไปใส่ โอ้พระเนยังอยู่นะ
ชม
โอ้ <laughs> เออลงแต่ฟ้ายังบ่ขึ้นมา โอ้ยอย่างคนหลังงัว ไปนั่งย่ามงัวอยู่ฮะ
ไปเอาไม้ดูอยู่ดู
หึ
เขาดงก็ หากินสดๆจากต้น <laughs> แซ่บปะปะ
ถ้าลงมาแล้วไม่สดใช่ไหม
บุสด <laughs>
ถ้าลงมาบ่สด
ชอบกินของสด
สุหามาสองคนนี้
อืม
มาสองคนเนาะ
อีกสองคนหายหัวไปไหน
อีกสองคนหาย
คิดว่ามันต้องกัน ต้องกันบ่เห็นชนกัน เสียละ
แม่นจักไปไปทางใด
อืม กินชมหวานๆ
ขนาดว่าสมๆกินว่าสั่นพี่น้อง
แซ่บ
ยายเจ้าแกงหน่อพี่น้อง คือหอมไปตาแซ่บแท้
แกงหน่อไม้ยังได้กำหนึ่งแป้นเอาบักื
อ ม
ยางน้ำบ่ตายก็เลยเอามา
เจ้าก็ไปบ่
ไป
โอ้ยายเพิ่นกับเขาดงคือกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หามา ไปเทินไปเอาอันกระเบือมาให้แม่ฮะ
อืมโธ่ แกงใส่เห็ด
แม่หน่อไม้น้อย
แกง <laughs> หน่อไม้น้อยใส่เห็ดละลายๆเนาะยาย
เอ้ยใส่เห็ด เออ
อืม
เจ้าเห็ดอันแจวบ่ตาย
ยายยี่อ่ะบ่เนี่ย
แมน
ยายนางอืมยี่เอาหน้ามันเนาะ อืม
นี่เอา
อืม
ว่าให้อันป้าชะนีเอามือกับว่าเอามือมาวานนี่ถงยานาง
อยู่ในสาย
หอยอยู่
เออจะเอาจะเอามาแต่ดงนะ
ว่าว่าเอายานางมาในเด้อว่ะ เอามาแต่บนไปหาเอาหมักยางหมักแง้วไผ่ไปแล้ว
อืม เป็นแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กินเพลนพี่น้องเลย
อืมแกงหน่อไม้กินเพลนพะนะ พอมายามได้พ่อแต่กินข้าวเพลน
คงเนี่ยมาพวมเพนแดดตาตีเพลนเพลนเลยออกมา
<laughs>
โอ้ย
ขับรถไล่ก้นกันรีบรีบเลย
ตาบักตายว่ามือนี้มาอีแล้วตาตีเพลนมาอีแล้วว่ะ
<laughs> ที่แรกว่าสิว่าสวดว่าตายไปเขาดง ให้น้องนัดโทร
ทุกคนจะไป
น้อง น้องนัดโทรแล้วเพราะว่าอยู่ในดงแล้วเพราะว่าอ้าว
มาไพ่อยู่เลยได้ตอนนะ
กำลังเคยบอกไพ่เลย เออ ไกลบ่ อืม
หำเอามาอีกหำ
สามลักพุ่นน่ะ อู้
หำ
ไปทางแม่นะไซดงอ่ะ
เอาทางแบบมันดังนอกนี่เด้
ไปไหน
โอ้ ดงหันใด อืม ยายคือเอามาหน่อยท่านเอาไม้นะ
โอ้ยไปหาอันไปเอาหมากย่างเลยค่ะเอามา
เออ
ใจ
โอ้ยบ่าวลิ โอ้ กำลังเทขาเบื่อลงพี่น้องเอ้ย
ยายไปใช้มือ
ยายอยู่เฮือน
เอาแม่เลยบ่
แมน แกงปีให้แม่น้องอเนยกินเนาะ น้องอเนยบ่มีน้ำนม ยายจัดการเลย
ผมมีบอกอยู่ทางบ้าน
กกยัง
อันโคกนมเช้าได้แต่มันเป็นน้ำน้ำมาเลยในโคกก็เลย
อยู่ดงนะมีบ่อยู่ดง
โคกหาวี่เลยในโคก
อื
โคกนมเช้าอันมันเป็นน้ำมาเด้อย่างคือโคกอันนั้นได้ใจ
ม
มันเป็นช่างล่างนี่เลย หมากมัน
เอาไปต้มกินแล้วมันอันน่ะบ่
เอาอัน เครืออ้อยช้างนี่ก็ได้ตายต้มมากินโอ้ย
โอ้
ยึดอยากได้
เครืออ้อยช้างสิอึดสิช้าง น้ำนมบ่มีนี่โอ้ย
อืม
แต่มันลายโคก
เออว่าอลิติยาย
นี่ได้คอยนี่ คอยได้ลูกนี่ได้พี่นี่นี่
เออ
บ่ได้มีน้ำนมคือกัน
เออ
อย่าหา
ก็คอยสิบ่มี
อย่าห้างไม่ก็จะ
อ่ะ
ลูกคอยได้ปีปีสามเดือนออกนมนี่อีนี่น้อย
อื
น้อยกว่าอีนาอีค่ะน้อยกว่าลูกอีนาอี
ม อืม
เนี่ยไพ่ออกลูกก็มีแต่มาใช่แต่เฮาหนู
อืม
เอาเลย
อ้อยหมอยาหมอมา
แล้วก็ไปหาหักไม้แต่เก่าได้
<laughs>
ได้หันที่น่าจะบ่ได้เมียละบ้านละเมือง
เออ
ช่วยได้ไปหาแต่เก่า
เนี่ยไพ่ออกลูกก็มีแต่บอกให้จะเอาไป
ไม่ได้ลูกเราจะตายไปหา แทนผ่าให้พ่อ
เออ
เดี๋ยวมาแน่ทำเลยโพดปนัดดู
เป็นอะไรแซ่บบ่
หวานใจ
ไปดิพี่น้อง
ลองเห็ดดู ลองนี่ลองนี่
ทั้งเวลา พี่น้องจ๋า บ่แจ้งเนี่ยบ่ทับคาที่
อย่ามันทับคาตัวนะ
โลว่ะ
แม่ก็ห่วยริวเท่เลย
จากโล
คันมันแซ่บกระทับกระยามัน
ปนุษย์เป็นนั่งปิดกอข้อคออยู่กำลังสิป้อนหมากไผ่กันมันเอาแล้วบ่ได้เด้อ
ก็เลยสิบกล้าป้อนซะนะ
โอ้ไอ้คิวไข่แน่ละบ่ดีละบ่ไข่แน่ละบ่
ใครอยู่
จักแห่งหาวโดดงอยู่เมื่อนี่ห้าวหาว
เจ็บอยู่ครับ ยังมาถ่ายคลิป
แซ่บ
แซ่บบ่ อืม
มาตายกำลังสิเอาหมากไผ่ป้อนปานัดปนุษย์เป็นนั่งขันเป็นกอข้อคอพี่น้อง เละวันนี้
โธ่
กำลังสิหวานใจ
ลายอยู่บ่
กำลังสิหวานกัน
หลาย
มาหน่อยนะ เอามาเท่านี้ เท่านี้ โอ้ยเอามาหน่อย
เต็มต้นนั่นแหละ
เต็มต้น
โอ้บ่เห็นบ่ตายแต่หึง
ดงตัวไหนว่าตัวอันด้านเนาะ
มาบัดนี้เล่ากูเก่าเลย
ป้ายังอยากหูดงอีก กินแล้วก็ยังอยากหูดงอยู่ป้าบ่ตาย
นี่กูสิพาไป
เออพาไปบอกแน่ว่าดงอยู่นี้วันนี้
พาไปปล่อยไว้อย่าดง
สงสัยเพิ่นอยากไปอยู่ดงเอง
ทางเมื่อทางนั้นเนาะ
บ่ได้
อืม
นี่
เอ้าคนละหมองเลย คนละทางน้องลิงมา
คนละทางได้ ต้องสี่ไปทางนั้นเนาะ
ยามไปกินคือบ่ส
อยู่ในนี่บ่มีอกม่วงกินบ่
บ่ต้นกล้ากินน่ะส้มพี่น้องเอ้ย
อื ม
อยากกินมะม่วงแล้ว
นึกว่าบ่มีซะนะ
บ่บ่กินน้ำมา
ซุปปลากิน
นั่นกินนี่
บ่ส้ม
ลิงเนาะลิงอยากกินมะม่วงก็ได้
บ่ได้อยากได้
ว่าตัวเองบ่อึดได้
หากว่าอยาก
มันก็บ่อยาก
แม่น
ไปบ่อื่นแล้วมันอยากข่อยคือกัน
เฮามาบ้านเจ้านี่เฮาคิดอยากกินสมถูกเถื่อ
อืม
หากเฮาบ่ไหวอย่างเดียว
<laughs> ป่าไม้ช่องพุ่มมานะ เสียงหัว
รอยหัวนะ
อันอยู่ทางดำพร้อมเนาะ
อย่าปาก
หมู่ก็หมู่ก็ยื่นถาสำลาไผมาพักกะเลียเพิ่งติ แม่น้องแกบมเพิ่นมีประวัติน้องเอ้ย
อดีตทางไปคุย
ทางไปสุยป่าไม้ป่าไม้สองพุ่มเอามายุ่มใส่กัน
นั่นนั่นนั่นมีคาปิดปากเด้อมีคาปิดปากเด้อ
บ่บังไร
เออ
วางกลางเลยอยู่
มันมันตัดสินใจเขายากตัดสินเขาผมได้ดี
น้องน้องนี่โอ้
ลองมาไพ่คุณผู้ดักเด้อ
เพื่อนเจ้าว่ามันป้าออก
มันสิมันสินั่งกลางป่าอยู่เนาะ ทุกคนนี้เบิดเลยบานสุดท้าย
อุ้ยจะเสียไปเลยสังเกตทั้งผืนกินแล้วกินแล้วอันเก็บซอยเบาตาย
พื้นพื้นหมนเบิดบ่
โอ้เลี้ยงหุ่งอยู่
อ่า
เป็นยังกินแล้วเดี๋ยวมันกับ
อืมเดี๋ยวก็เปื่อย
มันสิปักพื้นอยู่
เอ้ยผู้ชายผ่านทาง
ใส่ไว้ผู้บ่าวนะ
ขี่รถไทย
ไปหัวหาย
<laughs>
ไปเลย
ว้าวว้าวขายตาล
ฮะบ่แม่นเราขายข่าวได้
เออ
ค่ะบอกเราเห็นบอก
บ่
เว้ยเราแก่เว้ยเราแก่ขี้เกียจลงหน้าบ่
โอ้ย
เลิฟอี
<coughs>
พอน้องบิวไปใช้นี่
อยู่ทงหน้า
น้องบิวได้สั่ง
อยู่ตรงหน้า
ตรงหน้าบ้าง
เอาตามสนี่ก็หัวมานำกัน
จักเดาไป
โอ้ยมันทำการกระทำกันมึง
<laughs> ตอบได้
ตอบได้
ถามถามมาได้ ตอบได้
คุณสม
บอกไป
เอิ้นไป
เอิ้นหน่อยนั่นแหละ เอิ้นเท่าที่
น้องลิงมากินสมนะไหม
พี่น้องบ่ได้อยากกินกันมาเด้อ
มาเด้อจ้า
คุณพระเจ้ากินบ่เอิดเลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
จ้าสดๆใหม่ๆ
กินยั่วยั่ว
จากต้นจ้า
ยั่ว
ไปแล้วพี่น้องเฮากับน้ำลายเฮยน้ำแหละเฮาสิไปกินแล้ว
พี่น้องมากินกับผู้หวานใจ
อืม
กินกับบ่เอิดพี่น้องเอ้ยสิได้หยุดคลิปไปกินเลยล่ะขนาดนี้นะ
มาเด้อมาเด้ อมากินน้ำ
โอ้ยบ่าวต้นกล้าแปลว่าเจ้าก็อยากกินได้นี่เนาะเจ้าอยากกินน้ำเขา
นี่
อาสิแบ่ง